อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับสนามพระเครื่องตลาดอตกสามครับเปิดบริการทุกวันครับ นัดใหญ่ในในวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสครับ สนใจพื้นที่ก็ติดต่อได้ที่พี่มนัสจูนิยมนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก หก เก้า แปด แปด เก้า สองครับ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าฟรีครับพื้นที่ตอนนี้ฟรีครับมีพระดีพระดังจากที่ไหนมาได้เลยครับสนามพระเครื่องตลาดอตกสามครับนนทบุรีครับ
อ้าวแดงนะครับก้องชัยน้ำเงินเพชรหัวหิน อ้าวขวามาซ้ายไปก้องชัย ซ้ายอีกทีหนึ่งเอา
ใกล้ๆแล้วครับ ไม่เดินแต่ไม่หนีครับทางด้านของก้องชัยครับเนี่ยครับแข้งซ้ายครับ โอ้โห ใกล้ๆครับ เนี่ยครับระยะมันได้แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับแต่ว่าเพชรหัวหิน อืขวาใครเร็วกว่าครับ ใครเร็วกว่าใครยกก่อนใครคิดก่อนใครทำก่อนครับ
นี่แหละครับสมจิตแว่นแก้วนะครับโซเอเมืองนนท์ แล้วก็นี่นายกอบตนะครับวิชิตอละอร่วมกันสามแรงแข่งขันศึก นี่มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์นะครับที่อตกสามนนทบุรีมวยอย่างนี้มันอย่างนี้
อ่ะเนี่ยครับโอ้ยศอกขวาครับอือ ดีว่าหลบได้ทันครับทางด้านของก้องชัยครับ นั่นแหละครับอินเนอร์มาแล้วนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายมา ค่อยๆเลาะค่อยๆเล็มนะครับ นี่คือคู่เอกคู่ไฮไลท์ของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ ครบจบจี๊ดแล้วครับที่นี่ที่เดียวครับมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์นะครับ อัดแน่นด้วยคู่มวยคุณภาพนะครับ
โอ้โหนี่คู่นี้ยังดูดีเลยทีเดียวนี่น้ำเงินเพชรหัวหินนะ ฝ่ายแดงก้องชัย มานี่แหละครับจัดให้แฟนได้ดูกันทั่วประเทศเลย ทาง พี พี ที วี ช่องสามหกเอ้า เพชรหัวหินน้ำเงินนะครับก้องชัยซ้ายไปโอ้หมัดดีว่าชงอ่อนไปนิดนึง
โอ้โหเนี่ยครับหมัดซ้ายหน้าอันตรายนะครับโอ้โหตอนนี้บรรยากาศในสนามครับแฟนมวยนี่ครางฮือเลยครับ โอ้โหหมัดซ้ายหน้าของเพชรหัวหินครับ ไม่ธรรมดาเลยครับอ้าว แลกกันครับมาเลยครับหมัดต่อหมัดนะครับดอกต่อดอกช็อตต่อช็อตทีต่อทีครับ ไม่มีใครกลัวใครครับก้องชัยแข้งซ้ายวืด
เอาเพชรหัวหินน้ำเงินนะครับหมัดหนึ่งสองไปไหนไหนเล่นไหมเล่นไหม เอา การชัดชัยสอนทานะครับจากขอนแก่นเอาเสียบไปก้องชัยเอาเพชรหัวหินน้ำเงิน มาคู่นี้ดูดีจริงๆนะครับ
โอ้โหดูเหมือนว่าจะแหกโค้งไปแล้วอาจารย์
เออ
เลือดไหลซิบๆแล้วนะครับแตกแล้วครับเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดได้แจกอีกแล้วครับ
เอา
เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด จี ที ครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อย
โอ้โหแตกเท่าไหร่ไม่ว่าแจกไม่อั้นแจกไม่อั้นเมล็ดข้าวโพด จี ที โอ้ย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วนะครับใครแตกใครแตกใครแตกเอ้า
โอ้โหต้องบอกว่าได้บิดได้ไส้ได้เสียวทุกช็อตเลยครับเอาละครับหมัดซ้ายมาก้องชัย อ่าโอ้ยสุดระทึกเลยครับเดี๋ยวกลับมาตัดมวยนะครับตอนนี้ท่านสุขภาพไม่ดีครับ สัปดาห์หน้า ทีมงานมวยดีนะครับแล้วก็ซอเอคุณสมจิตแว่นแก้ว นะครับ ช่วยเหลือแล้วครับ หนึ่งแสนบาทบนเวที ครึ่งทางยกที่สามนะครับ เรามาตามกันต่อก้องชัยกับทางด้านของเพชรหัวหิน อ่ะ โอ้โห สองยกที่ผ่านมาครับต้องบอกว่า inner มาแล้วครับไม่ต้องบิ้วแล้วครับ ฟิลมาแล้วนะครับโอ้โหก้องชัยพลาดโดนคมศอกแตกแล้วเหมือนกันครับ อ่ะ ตั้งแขนเอาไว้อุ้ยเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับเพชรหัวหินศอกขวามามาแล้วครับซ้ายกับขวาครับ คนละแข้งคนละข้างคนละทางคนละกาดอยู่แล้วครับโอ้ยศอกซ้ายเหมือนกันครับโอ้โหหนามยอกเอาหนามบ่งครับ เนี่ยครับศอกขวามา เข่าซ้าย โอ้โหได้ทั้งนอกทั้งในครับ ได้ทุกอย่างครับ เตรียมมาเป็นอย่างดีครับ option ต้องบอกว่า full option เลยครับ เนี่ยครับโอ้โห เอาแล้วครับเข่าซ้ายใส่เข้าไปเพชรหัวหินครับ ก้องชัยหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายโอ้ยจัดเลยครับจัดเลยครับชุดใหญ่ชุดใหญ่ แต่ว่าเนี่ยครับยืนด้วยใจครับ เอาแล้วครับเพชรหัวหินยังไม่ยอมทิ้งตัวครับ โอ้โหเนี่ยครับรัวเป็นชุดครับ รัวเป็นชุดแล้วครับ โอ้ย นั่นแหละครับ กรรมการนับ นับก่อนนะครับยังให้โอกาสทางด้านของเพชรหัวหินลุกไหวไม่ไหว ลุกไหวไม่ไหวลุกขึ้นมาครับ ลุกด้วยใจครับ โอ้โหเนี่ยครับหัวใจต้องบอกว่าเกินร้อยครับยอมใจเขาเลยครับ เอาละครับใส่ต่อ ใส่ต่อครับโอ้ยสุดท้ายไม่ไหวนะครับ ยุติการชกเรียบร้อยครับ ยุติการชกเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอการชูมือครับ ก้องชัยนะครับ โอ้โหถล่มชุดใหญ่ครับ ถล่มชุดใหญ่เลยครับ อ่ะ ชูมือเรียบร้อยครับ ก้องชัย ไฉนดอนเมืองนะครับดาวดังวัยยี่สิบปีครับ จากประคำบุรีรัมย์นะครับประโคนชัยครับประโคนชัยบุรีช็อตสวยๆครับ พี พี ที วี ตัดมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับหมัดซ้ายครับ ลำตัวสลับใบหน้าครับบนสลับล่างนะครับทางด้านของก้องชัยเลือกแล้วแข้งซ้ายตามไปอีกครับ โอ้โห ชุดใหญ่ครับ จัดให้เลยครับทางด้านของก้องชัยเพชรหัวหินก็พยายามกัดฟันยืนแล้วครับยืนด้วยหัวใจจริงๆนะครับ โดนถล่มชุดใหญ่ครับ แต่ละช็อตแต่ละช็อตครับ พยายามจะไม่ทิ้งตัวนะครับ กรรมการก็ยังให้โอกาสทางด้านของเพชรหัวหินอยู่ครับ เดี๋ยวครับแข้งซ้ายใส่เข้าไปหมัดซ้ายครับ โอ้โหจนสุดท้ายครับไม่ไหวครับ มาหลากหลายทิศทางเหลือเกินครับโดนนับแปดแต่ว่าลุกขึ้นมาสู้ต่อครับทางด้านของเพชรหัวหินครับ หัวใจนี่ได้เลยครับ โดนหมัดซ้ายตัดลำตัวครับ โอ้โหเนี่ยครับ สุดท้ายไม่ไหวครับกรรมการตัดสินใจยุติ